สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะชวนคุยเรื่องวินัยเป็นยอดเคล็ดลับของการสอบอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับก็คือวินัยเนี่ยนะจำเป็นสำหรับ ทุกๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการสอบการทำอะไรต่างๆล้วนแต่ต้องใช้วินัยวินัยเนี่ยจะทำให้เราสามารถอ่านหนังสือก็เป็นระบบระเบียบเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือทำโจทย์ท่องศัพท์แต่ถามว่าเฮ้ยวินัยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะวินัยเนี่ยครับถ้าจะเกิดขึ้นได้อย่างดีที่สุดเนี่ยนะเราต้องรู้ว่าเอ้ยเราทำไปทำไมแล้วเราทำไปเพื่ออะไร why ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยทำไมเนี่ยมันต้องชัดเจนเนาะเมื่อมี why ชัดเจนแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่ายิ่งเราทำอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยประสบการณ์ในการทำรอบถี่ๆขึ้นถี่ๆขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ผลงานของเราดีขึ้นลองดูครับว่าในสมมุติว่าถ้าเราจะฝึกถ่ายรูปสักอย่างหนึ่งเนี่ยในการที่เราถ่ายรูปเนี่ย เราจะมัวไปจัดองค์ประกอบแสงเสริงอะไรต่างๆเนี่ยกับคนที่เขาฝึกถ่ายไปทุกๆวันทุกๆวันแล้วปรับปรุงแก้ไขเนี่ยลองดูว่าแบบไหนมาดีกว่าอันนี้ให้เป็นการบ้านเนาะแต่ว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วว่าแบบหลังดีกว่า <laughs> ก็คือก็คือฝึกถ่ายทำซ้ำๆทำซ้ำๆเพราะว่าในการกระบวนการทำซ้ำๆเนี่ยมันจะเกิดการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาและวินัยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ดีตอนไหนก็คือตอนที่เราตั้งเวลาไว้สมมุติว่าเราตั้งเวลาอ่านหนังสือไว้เนาะสำหรับเด็กที่จะเตรียมสอบเนาะ ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราตั้งเวลาไว้อย่างงี้ปุ๊บพอถึงเวลาปุ๊บไม่ต้องคิดสมองไม่ต้องคิด กินข้าวอาบน้ำเสร็จเข้าห้องฝึกฝนเข้าห้องอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำไปทุกวันพอพอเราทำซ้ำๆเนี่ยมันจะเกิดที่เรียกว่านิสัยพอนิสัยเกิดเนี่ยวินัยมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติแล้วเราจะอ่านหนังสือเราจะทำโจทย์เราจะทำข้อสอบเนี่ยเราจะทำได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องฝืนใจอะแรกๆเนี่ยมันจะต้องฝืนใจหน่อยเนาะแต่พอทำไปทำไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมเนาะยกตัวอย่างนะ ใครนึกตัวอย่างไม่ออกว่าโมเมนตัมมันคืออะไรโมเมนตัมก็อารมณ์เหมือนเหมือนน้องไปเข็นรถอะจืดเข็นรถเข็นรถกระบะก็ได้ตอนแรกเนี่ยหืมเป็นไง มันหนักอะรถกระบะมันหนักถูกไหมแต่พอเข็นไปสักแป๊บหนึ่งอะมันจะมีระยะเวลาสักแป๊บหนึ่งพอรถมันเริ่มเคลื่อนที่ได้แล้วนะโมเมนตัมมันจะไหลไปไหลไปไหลไปนั่นเองนะมันจะเบาแรงขึ้นช่วงแรกๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อนข้างหนักถูกปะพอเราทำไปทำไปทำไปจนถึงระยะเวลาหนึ่งมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นทุกอย่างเลยก็ให้ชื่อว่าวินัยยอดเคล็ดลับของคนสอบติดโอเคครับก็เอาไปฝึกฝนเอาไปแบ่งปันเอาไปปรับใช้ก็ได้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่น้องรักได้เลยครับผมโอเคพบพบกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับผม